ผลผลิตต่อรอบนะครับก็อยู่ประมาณ 80 ตันสร้างรายได้เข้าชุมชนนี่รอบละ 400,000 บาทครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเบาดูสีเกตครับเป็นเจ้าของบุญรัตน์ฟาร์มก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นพนักงานประจำนะครับแล้วก็มามีธุรกิจเป็นของเจ้าของครับแล้วช่วงที่เกิดเหตุนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือจะเป็นช่วงที่โควิดเข้ามานะครับโควิดเข้ามาหนึ่งละห้างปิดครับแล้วก็ พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปครับจากที่เคยมาช้อปปิ้งหน้าร้านนะครับก็มาเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดให้รายได้ของผมลดน้อยลงนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เฮาสิหาอาชีพอีหยังนะครับมาเฮ็ดให้เฮายั่งยืนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็เลยมามองว่าเอ๊ะเลี้ยงงัวนี่งัวเขากินหญ้าเป็นอาหารครับเฮาต้องมาต่อยอดครับเป็นการปลูกหญ้านะครับให้งัวนะครับเพื่อจะเป็นอาหารครับ สำหรับชุมชนของเฮานะครับก็มีการปลูกหญ้าค่อนข้างหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับพื้นที่ในการปลูกหญ้าทั้งเบิดนะครับก็อยู่ประมาณ 40-50 ไร่นะครับผลผลิตต่อรอบนะครับที่เฮาสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับก็อยู่ประมาณ 80 ตันครับพ่อแม่พี่น้องครับสร้างรายได้เข้าชุมชนนี่ประมาณรอบละ 400,000 บาทครับ การมีหญ้านะเท่ากับว่าเฮาลดรายจ่ายเฮาเพิ่มกำไรนะครับให้การเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์นะครับการปลูกหญ้านี่มันดีหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับมีการปลูกหญ้านี่คือเฮาสามารถเอาให้งัวนะครับให้งัวขายท่อนพันธุ์นะครับการปลูกหญ้านี่คือข้อดีของการปลูกหญ้าคือเฮาลงทุนเทื่อเดียวครับเฮาหว่านเทื่อเดียวนะครับปลูกเทื่อเดียวนะครับสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับการเฮ็ดหม่องนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มนะครับการปลูกหญ้าคันเฮาดูแลดีแน่นะครับประมาณ15มื้อถึง20มื้อเฮาก็สามารถตัดนะครับ รายได้ของการมาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาสิแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับก็คือแบบเป็นรอบนะครับรอบตัดนี่คือเฮาตัดไปเป็นท่อนพันธุ์นะครับหรือว่ารอบรายวันนี่คือเฮาตัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพิ่นเอาไปให้งัว การปลูกหญ้าของเฮาเนี่ยเฮาบ่ได้ปลูกแค่สายพันธุ์เดียวครับสายพันธุ์ที่เฮาปลูกนี่ก็จะมี แพงโกลานะครับหญ้าไนนะครับแล้วก็เป็นหวายนานะครับเป็นหยังจะปลูกหลายอย่างนะครับเพราะว่าให้หมุนเวียนกันไปนะครับงัวเพิ่นก็จะมากินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ การเตรียมตัวนะครับการเตรียมตัวปลูกหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ1พ่อแม่พี่น้องต้องมีพื้นที่ครับ2นะครับเฮาต้องไถกลบครับ3เฮาก็ต้องตีดินครับ4เฮาต้องมีท่อนพันธุ์ครับก็โชคดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็มีแทรกเตอร์นะครับมาของคูโบต้ามาใส่งานนะครับเฮ็ดให้ผมทำงานง่ายขึ้นนะครับบ่ว่าจะเป็นการไถกบไถพรวนนะครับเฮ็ดให้ผมสามารถประหยัดเวลานะครับประหยัดแรงงานนะครับแทนที่เฮาสิใส่แรงงานคนนะครับมันก็รู้สึกว่ามันไวขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดเงินนะครับเฮ็ดให้เฮามีรายได้เพิ่มขึ้นครับนอกจากที่เฮาได้เฮ็ดงานเฮาแล้วนะครับเฮาก็ยังได้สามารถไปซอยพ่อแม่พี่น้องนะครับ อุปสรรคสำหรับการปลูกหญ้านี่นะครับบ่ค่อยมีครับเท่าที่เฮ็ดมานี่คือบ่ค่อยมีนะครับ อุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับที่เจอก็คือหญ้าบ่พอขายครับพ่อแม่พี่น้องครับคือมีเท่าใดก็บ่พอความต้องการของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดที่มีความสนใจนะครับเฮ็ดงานประจำอยู่นะครับอยากมายึดอาชีพปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับขั้นตอนแรกก็คือเฮาต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของนะครับว่าพื้นที่เจ้าของอยู่ในที่ลุ่มหรือที่โน่นนะครับที่ลุ่มต้องปลูกหญ้าหยังนะครับที่โน่นต้องปลูกหญ้าหยังนะครับเมื่อเฮาได้สายพันธุ์แล้วนะครับต้องหาตัวซอยนะครับอย่างผมนะครับผมกับมีแทรกเตอร์คูโบต้านะครับเข้ามาซอยทำงานหมู่นี้นะครับเฮ็ดให้ผมทำงานง่ายขึ้นนะครับประหยัดเวลานะครับประหยัดแรงงานคนนะครับเฮ็ดให้ผมมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับแล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขครับ